สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันกับดิฉันอัญชันทรงพุทธ อันดับแรกเป็นข่าวคณะบัลเล่ต์รัสเซียที่เดินทางมาเปิดการแสดงในไต้หวัน เนื่องจากมีสมาชิก 4 คนติดเชื้อทำให้ต้องยกเลิกการแสดงรอบปฐมฤกษ์ในวันที่ 16 ธันวาคม และให้สมาชิกอีก 48 คนรีบตรวจหาเชื้อเป็นครั้งที่ 3 ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคแถลงว่าพบติดเชื้อเพิ่มอีก 4 คน จึงสั่งยกเลิกการแสดงทั้งหมด ซึ่งผู้จัดจะคืนเงินค่าบัตรให้ครบจำนวน วันที่ 17 ธันวาคมนี้ไต้หวันพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่ม 8 ราย ล้วนเดินทางมาจากต่างประเทศ 3 รายมาจากสหรัฐ 1 รายจาก Indonesia และ 4 รายเป็นสมาชิกคณะบัลเล่ต์รัสเซีย ซึ่งทำให้ต้องยุติการแสดงทั้งหมดในไต้หวัน และเร่งทำการฆ่าเชื้อแล้ว จากการไล่เรียงไทม์ไลน์ของสมาชิกคณะบัลเล่ต์พบว่าหลังครบกำหนดกักตัว 14 วันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ผู้จัดการแสดงขอให้ตรวจหาเชื้อ จึงพบว่ามี 4 รายติดเชื้อ รีบส่งไปยังโรงพยาบาลทันที ส่วนคนอื่นอยู่ซ้อมการแสดง แต่มีข่าวว่าบางคนออกไปช้อปปิ้งที่ห้างในไทเปทำให้เกิดกระแสหวาดวิตกว่าอาจมีการแพร่เชื้อ UDN Fun Life ซึ่งเป็นผู้จัดการแสดงออกแถลงการระบุว่าจากการตรวจหาเชื้อครั้งที่ 3 พบว่ามีสมาชิกคณะบัลเล่ต์ติดเชื้อเพิ่ม จึงต้องยกเลิกการแสดงทั้งหมด โดยจะคืนเงินค่าบัตรให้ครบจำนวน และจะมีการประกาศช่องทางการขอคืนเงินค่าบัตรโดยเร็วที่สุด โรงพยาบาลทหารผ่านศึกไทเปสุ่มตรวจเซรั่มเลือดของคนไต้หวันกว่า 10,000 คน พบ 11 คนมีภูมิคุ้มกันโควิด -19 หรือติดเชื้อในอัตราหมื่นละ 5 คนหากใช้เกณฑ์นี้มาวิเคราะห์ทำให้คาดการณ์ได้ว่าในไต้หวันอาจมีคนติดเชื้อแล้ว 11,800 คน แต่ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคแย้งว่าผลการวิจัยนี้ไม่เหมาะที่จะใช้กับทั่วประเทศ การสุ่มตรวจเซรั่มเลือดของคนในไต้หวันจำนวนกว่าหมื่นคนที่จัดทำโดยโรงพยาบาลทหารผ่านศึกไทเป พบว่ามี 11 คนมีภูมิคุ้มกันโควิด -19 หรือมีคนติดเชื้อในอัตราหมื่นละ 5 คน คาดได้ว่าในไต้หวันอาจมีคนติดเชื้อแล้ว 11,800 คน แต่ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคแย้งว่าผลการวิจัยนี้ไม่เหมาะที่จะใช้กับทั่วประเทศ
台湾一定是有一些无症状感染者，那没有被我们的检疫系统侦测出来，因为从疫情一开始到现在，我们一共有大概10个本土病例，并没有找到传染源。
ทีมวิจัยสุ่มตรวจเลือดผู้ที่อายุ 20 ปีขึ้นไปในแผนกฉุกเฉินและทั่วไปในเดือนพฤษภาคมกับเดือนกรกฎาคมรวม 14,000 กว่าตัวอย่าง เป็นชายและหญิงในจำนวนเท่ากัน พบ 11 คนผลตรวจแอนติบอดีเป็นบวก ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าตัวเลขนี้อาจไม่ตรงกับความเป็นจริง เพราะหากติดเชื้อไข้หวัด 4 สายพันธุ์อาจมีผลตรวจแอนติบอดีเป็นบวก
不适宜把这个研究从这医学中心的研究，回推到整个全台的一个人数。
การวิจัยครั้งนี้ระบุว่าไต้หวันมีผู้ที่ผลตรวจแอนติบอดีเป็นบวกในอัตราต่ำกว่าประเทศอื่นสะท้อนถึงความสำเร็จในการป้องกันโควิดของไต้หวันแต่มีข้อจำกัดตรงที่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าผู้ที่ผลตรวจแอนติบอดีเป็นบวกจะเป็นผู้ที่ติดเชื้อโควิดหรือเป็นผู้สัมผัสหรือกลับจากต่างประเทศไม่เหมาะจะนำมาใช้วิเคราะห์จำนวนผู้ติดเชื้อทั่วไต้หวัน ช่วงใกล้สิ้นปีเงินโบนัสเป็นเรื่องที่คนทำงานให้ความสนใจผลสำรวจพบว่าปีนี้คนทำงานในไต้หวันมีโบนัสเฉลี่ย 1.11 เดือน ต่ำที่สุดในรอบ 9 ปี โดยสถาบันการเงิน เทคโนโลยี และชีวการแพทย์ได้โบนัสมากที่สุด กลุ่มที่ได้น้อยที่สุดคือธุรกิจสื่อสารมวลชน กิจการด้านวัฒนธรรมและการศึกษา อาหารเครื่องดื่มและที่พักได้ไม่ถึง 1 เดือน ผลการสำรวจของเว็บไซต์จัดหางานพบว่าปี 2563 มนุษย์เงินเดือนในไต้หวันได้โบนัสเฉลี่ย 1.11 เดือน ต่ำกว่า 1.31 เดือนในปีที่แล้ว ลดลง 0.2 เดือน ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดในรอบ 9 ปี หากวิเคราะห์จากประเภทธุรกิจพบว่าธุรกิจที่จ่ายโบนัสน้อยที่สุดคือกิจการด้านสื่อสารมวลชนจ่าย 0.5 เดือน กิจการด้านวัฒนธรรมและการศึกษา ร้านอาหาร เครื่องดื่มและที่พัก ค้าปลีกและค้าส่ง ล้วนได้โบนัสไม่ถึง 1 เดือน ส่วนที่ได้โบนัสมากที่สุดคือสถาบันการเงิน 2.5 เดือน รองมาคือเทคโนโลยีและชีวการแพทย์ ผลสำรวจพบว่ากิจการ 26% ยกเลิกการจัดงานเลี้ยงก่อนตรุษจีน มีเพียง 55.9% จะจัดตามปกตินับว่าต่ำสุดในรอบ 8 ปี พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ